ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงแผนที่ในเกมนะครับ แล้วก็การผจญภัยในเกมนะครับ ในตัวแผนที่เนี่ยผมกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้คุยกันนะว่าเกมจะมีลักษณะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ตัวแผนที่หน้าตาเป็นยังไง จนได้สรุปมาเป็น 3 พื้นที่นะครับ ก็คือแบ่งเป็น3 chapter นั่นเองนะครับ ตามพื้นที่เลยก็คือ chapter ที่1เนี่ยจะเป็นการเกริ่นเนื้อเรื่องนะครับ ที่บอกว่าตัวเอกเนี่ยที่เป็นอัศวินเนี่ยได้หนีออกจากวัง และถูกทหารของกษัตริย์ของเขาเนี่ยตามล่านะครับ ซึ่งใน chapter 1ทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นแผนที่ของวังนะครับ แล้วก็จะมี gameplay หลักๆก็คือการ tutorial การควบคุมตัวละคร การโจมตี การหลบหลีกหรือใช้ skill ใช้ item ต่างๆนะครับ โดย main objective ของ chapter นี้เนี่ยก็คือการหนีจากวังให้ได้นะครับ แต่ว่าเกมของผมเนี่ยมัน demo อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะรวบ chapter 1ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นแค่ comic เล่าเรื่องนะครับ เป็นเหมือน cutscene เล่าเรื่องเฉยๆแล้วผู้เล่นจริงๆเนี่ยจะได้มาเล่นในส่วนของ chapter 2เลยนะครับ โดยในเรื่องของ chapter 2เนี่ยก็คือหลังจากที่หนีจากวังได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมาโผล่ที่ป่านะครับ ตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเขามาเจอฝ่ายกบฏนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือกันแล้วครับ ก็มีเป้าหมายหลักก็คือการเดินทางไปหมู่บ้านให้ได้นะครับ ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยก็คือจะอยู่ chapter 3นั่นเองเท่ากับว่า chapter 2เนี่ยคือการเดินทางในป่าทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งในป่าเนี่ยก็จะมี main objective นะครับ ก็คือการเคลียร์กระท่อมนะครับ3จุดนะครับ3จุดใหญ่ เพื่อให้ตัวละครแล้วก็ NPC ที่ตามมาเนี่ยสามารถเอาพักได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น side quest นะครับ ก็คือการทำ quest ในป่านะครับ หรือว่าการสำรวจพื้นที่ต่างๆนะครับ ซึ่งระหว่างที่ผู้เล่นเดินจากจุด 1 ไปจุด 2 กระท่อม 1 ไปกระท่อม 2 เนี่ย ผู้เล่นสามารถเดินออกไปนอกเส้นทางได้นะครับ ก็คือจะมีเส้นทางหลักแค่เส้นทางเดียวเลย เป็นเส้นทางตรงๆเลยนะครับ แต่ผู้เล่นเนี่ยก็สามารถออกนอกเส้นทางหลักไปซ้ายไปขวาเพื่อสำรวจแผนที่ได้นะครับ แล้วก็จะเจอ quest หรือว่าเจอกิจกรรมให้ทำต่างๆนะครับ เช่นเจอ NPC ในป่า เจอ monster ในป่านะครับ โดย map หรือทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งป่าทั้งแม่น้ำภูเขานะครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้างก็จะมีแค่กระท่อมร้างนะครับ ในส่วนของ chapter 2เนี่ยค่อนข้างครอบคลุม gameplay ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นในช่วงของ demo เนี่ยก็จะโชว์ mechanic ของเกมทั้งหมดเลยนะครับ เช่นระบบการโจมตีนะครับ การใช้ item ระบบของ level และ EXP ที่ drop จาก monster นะครับ ระบบ AI ของ monster นะครับ แล้วก็การ drop item ต่างๆนะครับ skill point แล้วก็ NPC นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบ quest นะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างครบสำหรับตัว gameplay ใน chapter นี้นะครับ ส่วน chapter 3นะครับเป็นช่วงที่ตัวละครเนี่ยเดินทางมาถึงหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ต้องทำภารกิจต่างๆ ในการช่วยเหลือชาวบ้านหรือช่วยเหลือฝ่ายกบฏนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างนะครับก็คือ quest หลักเนี่ยก็คือรับจากคนฝ่ายกบฏนะครับ ส่วน quest ย่อยเนี่ยหรือ side quest เนี่ยก็คือ quest ที่ต้องรับกับชาวบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่ง quest หลักเนี่ยก็จะมีด้วยกันแค่3 quest นะครับ ก็คือการพัฒนาตัวละครโดยการลง dungeon ต่างๆ ทั้งหมด 3 ที่นะครับ ซึ่งพอผู้เล่นพัฒนาตัวละครจนสามารถลง dungeon ทั้ง 3 ที่ได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าจบ quest ทั้ง 3 อันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นไม่สามารถลง dungeon พร้อมกันได้ทีเดียว 1-3 รวดเลยนะครับ เพราะว่าผู้เล่นต้องมีการพัฒนาตัวละครเพื่อให้สามารถลง dungeon ที่สูงขึ้นได้นะครับเท่ากับว่า side quest ก็จะเข้ามีบทบาทตรงนี้นะครับ โดย map ของ chapter นี้เนี่ย โดยรวมก็จะเป็นส่วนของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีส่วนของ dungeon นะครับ แล้วก็จะมีป่าเป็นป่าเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นป่าลึกซึ่ง ผู้เล่นสามารถกลับไปในส่วนของ Chapter 2 ได้เช่นกันนะครับผมส่วนของ Chapter 3 นะครับก็จะมี gameplay เพิ่มเข้ามาในส่วนของ dungeon นะครับแล้วก็ส่วนของบอสที่มีการต่อสู้ที่แตกต่างจาก monster ธรรมดานะครับแล้วก็ส่วนของร้านขายของนะครับแล้วก็การอัปเกรดอาวุธหรือ item นั่นเองนะครับซึ่งตามเนื้อเรื่องนะพอเราพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะกลับไปต่อสู้กับกษัตริย์นะครับซึ่งในส่วนของท้ายเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับว่าจะเน้น gameplay แล้วก็ตัวเกมเป็นหลักก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ